ไอ้ลุงขั้นขาย
อีกชู่มือเปล่าอ่ะ
ตอนนี้
แล้ว ผมมันก็ใช้สองตาเลย
ใช่เปิดสองตาเล็งได้เลยครับ
ผมกลัวจะสับสนในเลเซอร์ด้วย dot ด้วย
อืม
ครับ
ป้าป้าผมกินกินเหล้าเหล้ามึงจะมา อะไรที่ป้าโบไว้นั่นซึ่ง ว่าผมอยู่ในโรง
แต่ถ้าไปทำนะ
แล้วก็กดไปเดียว
ก็เห็นของว่าใช้ตอนขึ้นแบบ ช่างก็สิ
ตามมัวนี่มานะ ไอ้หนูมันอยู่ด้วยมันไม่ค่อยมี
เข้าอ่ะ